สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องพี่ฟ้า Channel วันนี้ฟ้าจะมาชวนคุยถึงเหตุการณ์ตึงเครียดนะคะระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะในขณะนี้นะคะ มีทหารไทยเสียชีวิตไปแล้วเนาะแล้วก็มีประชาชนหลายจังหวัดเลยนะคะยิ่งเป็นจังหวัดตราดนะคะมีการอพยพมาอยู่ที่ศูนย์อพยพจำนวนมาก และตอนนี้คนไทยกำลังกังวลว่า เรื่องนี้จะลามเป็นสงครามไหม เห็นหลายคนบอกว่าให้มันจบที่รุ่นเรา วันนี้เรามาลองอ่านดวงดาวกันนะคะว่ามันจะจบที่รุ่นนี้ไหมหรือจริงๆแล้วมันไม่มีวันจบที่รุ่นไหนเลยนะคะคลิปนี้ฟ้าไม่ได้มาฟันธงนะคะ แต่ฟ้าจะพาเพื่อนๆทุกคนดูแนวโน้มผ่านโหราศาสตร์สากล ที่ใช้กันในงานวิเคราะห์ ระดับโลกนะคะเพื่อให้เราเข้าใจสถานการณ์อย่างมีสติและไม่หวาดกลัว และไม่ตกเป็นเหยื่อของความเกลียดชังหรือกลุ่มคนคลั่งชาติจนเกินไป ฟ้าไม่ใช่หมอดูนะคะฟ้าเป็นเพียงคนที่อ่านดวงดาวได้เท่านั้นค่ะเพื่อนๆอ่านได้ไม่เท่าอ่านเป็นนะคะหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจให้ฟ้าอ่านดวงดาวให้ทักไปที่ inbox ที่เพจ Facebook ชื่อช่องพี่ฟ้า Channel เหมือนช่อง YouTube นี้นะคะ เรามาเริ่มอ่านดวงดาวกันเลยค่ะ หลายคนถามว่าทำไมอยู่ดีๆเรื่องนี้เกิดขึ้นแบบฉับพลัน ฟ้าจะใช้ฐานข้อมูลดวงเมืองของเมืองไทยก่อนนะคะวันที่เราตั้งหลักเมืองนะคะ วันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2325 เวลา 6:54 น.นะคะฟ้าจะใช้ฐานข้อมูลตัวนี้เป็นการอ่านนะคะ การประทะครั้งนี้นะคะไม่ได้เกิดจากการเตรียมเพื่อจะทำสงครามนะคะ แต่เกิดจากดาวอังคารและดาวมฤตยูที่มากระทบกับดวงเมืองของเรา ตรงจุดสำคัญพอดีดาวอังคารในโหราศาสตร์สากลเนี่ยจะเป็นดาวมานะคะ ดาวมานี่มันจะเป็นความตึงเครียด การประทะอุบัติเหตุความเร่งด่วนนะคะแล้วมันมาสัมพันธ์นะคะกับดาวยูเรนัสคือดาวมฤตยูในดวงเมืองของเราเนี่ย ดาวมฤตยูหมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เปลี่ยนแปลงฉับพลันและแตกหักนะคะอันนี้คือความหมายของดาว ฟ้าจะ อ่านความหมายของดาวและฟ้าจะดูการเดินของดาวถ้ามันมากระทบกันฟ้าก็จะอ่านออกมาแบบนั้นนะคะไม่ใช่การฟันธงนะคะเพื่อนๆตอนนี้ดาวสองดวงนี้กำลังทำมุมทับภพที่12ของดวงเมืองซึ่งคือภพที่เกี่ยวกับชายแดน เรื่องที่ควบคุมไม่ได้และเหตุเบื้องหลัง ที่เกิดขึ้น แบบเกิดไวจบไว ฟ้าเน้นคำว่ามีเหตุเบื้องหลังนะคะ แต่ฟ้าคงพูดมากไปกว่านี้ไม่ได้นะคะ ฟ้าขออ่าน แค่ในแนวทางของโหราศาสตร์เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเหตุการณ์มันถึงดูไม่ทันตั้งตัว และเกิดในพื้นที่อ่อนไหวอย่างชายแดน ดาวชุดนี้ไม่ได้ส่งสัญญาณสงครามใหญ่นะคะ แต่ส่งสัญญาณเหตุฉับพลัน ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดมากกว่า อันนี้เท่าที่ฟ้าอ่านได้นะคะ และคำถามต่อมาคือหลายคนเป็นห่วงมากว่าเหตุการณ์นี้มันจะบานปลายไหมนะคะ เรามาดูแรงดาวกันแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ดาวอังคารรอบนี้กับดาวมฤตยูเนี่ย เขาจะมากระทบกันเป็นแบบ ลักษณะที่เกิดขึ้นฉับพลันเร็วแรงแต่สั้น ไม่ใช่คอนเซปต์ของสงครามที่ยืดเยื้อ ดาวเสาร์ที่ทำมุมกับดวงเมืองไทยตอนนี้นะคะ ให้ภาพที่ฟ้าเห็นนะคะ ให้ความสูญเสียแล้วก็มีความหนักใจแต่ไม่ถึงขั้นล้มเหลวแตกหักหรือระเบิดภายใน ดังนั้นแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะคะ อีกประมาณ1เดือน ความตึงเครียดหลักๆจะค่อยๆคลายลง แต่ไม่ใช่ว่าจะเงียบหายไป 100% ทันทีนะคะ ดาวยังให้ภาพการปะทะเล็กๆน้อยๆแบบประปรายบางจุด ไม่ใช่ทุกจุด บางจุดที่เปราะบางเท่านั้น แต่ทั้งหมดนี้ระดับเหตุการณ์ชายแดนจะไม่ใช่สงครามรุกราน อันนี้ฟ้าย้ำนะคะ และตอนนี้นะคะ ดวงเมืองไทยมีดาวมฤตยูที่อยู่ในตำแหน่งที่ใบ้ว่า ประเด็นชายแดนและความขัดแย้งแบบไม่ทันตั้งตัวจะวนกลับมาเป็นระยะระยะ ไม่ใช่เพราะไทยอยากมีเรื่องนะคะ แต่เพราะตำแหน่งที่สัมพันธ์กับภพที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนบ้าน การสื่อสารระหว่างรัฐ การทหารตามแนวพรมแดน เหตุผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากผู้ปฏิบัติการ ไม่ใช่ผู้นำนะคะ จากผู้ปฏิบัติการจะลุกลามเร็ว และปีนี้นะคะ ดาวมฤตยูจรเดินเข้าทำมุม ชน มฤตยูเดิมของดวงเมือง นี่คือสูตรในโหราศาสตร์สากลนะคะ ที่เรียกว่า Uranus Return Trigger ทำให้เหตุการณ์แบบประทะฉับพลันเกิดได้ง่ายมาก นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงรู้สึกว่าอยู่ดีๆทำไมเกิดรบกันขึ้นมานะคะ ฟ้าก็รู้สึกนะคะเพื่อนๆ ฟ้ามาอ่านดาวฟ้าถึงเข้าใจนะคะ แต่อยากให้เรารู้ไว้อย่างหนึ่งว่านะคะ มฤตยูความรุนแรงฉับพลันแต่มาไวก็ไปไวเหมือนกัน ไม่ใช่สงครามยืดเยื้อเป็นปีนะคะ และสถิติในประวัติศาสตร์ไทยก็เป็นแบบนี้จริงๆค่ะ ฟ้าย้ำนะคะ ไม่ใช่สงครามยืดเยื้อเป็นปีนะคะ และมีหลายคนถามว่าทำไมลาว พม่า มาเลถึงไม่ตึงเครียดเท่าเขมร คำถามนี้สำคัญมากนะคะ หมายความว่าการประทะทำไมมันถึงมีแค่ กัมพูชากับไทย ทำไมลาว พม่า มาเลไม่เห็นต้องมีตรงนี้นะคะ ฟ้าขอใช้ข้อมูลวันสถาปนารัฐใหม่ ตอนสิ้นสุดยุคเขมรแดงปกครองในกัมพูชานะคะ วันที่สถาปนารัฐใหม่ของกัมพูชาจะเป็นวันที่ 7 มกราคม 2522 อันนี้ฟ้าไม่ทราบเวลาที่เขาสถาปนานะคะ รู้แค่วันเดือนปีนะคะ ฟ้าจะใช้ฐานนี้เป็นการอ่านแนวโน้มของดวงดาวโหราศาสตร์สากลนะคะ เราลองมาเทียบกันดูนะคะ ฟ้าจะดูแค่ดาวอังคารกับดาวมฤตยูนะคะ ที่อยู่ในประเทศกัมพูชานะคะ ว่าส่งผลอะไร กับดวงของเมืองไทยบ้างนะคะ ว่ามันทำมุมอะไรกันบ้างนะคะ พอฟ้าไปดูจุดนี้นะคะ ฟ้าจะเห็นเลยว่าดาวอังคารกับดาวมฤตยูของประเทศกัมพูชาเนี่ย มาทำมุมชนกับจุดต้องห้ามของดวงเมืองไทยพอดีในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะให้ฟ้าตีความแบบเข้าใจง่ายๆจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ มันเกิดจากความเข้าใจผิดที่ลุกรามเร็ว ต่างฝ่ายต่างมองอีกฝ่ายเป็นภัยมากกว่าความจริง เหตุเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ มีแรงปะทะกันแบบฉับพลันผ่านคนระดับปฏิบัติการไม่ใช่ผู้นำ ฟ้าเน้นนะคะว่าแรงปะทะครั้งนี้เกิดจากคนระดับปฏิบัติการ ไม่ใช่ระดับผู้นำค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำไมไทยกับกัมพูชามักจะเกิดเหตุซ้ำๆ เมื่อไหร่ที่เรามีการประทะกันนะคะ เหตุจะเกิดจากคนระดับปฏิบัติการ ซะส่วนมาก อันนี้ฟ้าดูจากสถิตินะคะ แม้รัฐบาลทั้งสองประเทศไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นก็ตาม แต่ระดับปฏิบัติการและการเข้าใจผิดกันต่างฝ่ายต่าง มองความจริงของแต่ละฝ่ายไม่ได้มองอยู่ตรงกลางอะค่ะ มันจะเกิดมาจากเหตุผลนี้เป็นหลักเลย ถ้าเกิดว่าไทยกับกัมพูชาจะปะทะกัน ประเทศอื่นไม่มีดาวมุมนี้นะคะ จึงไม่มีการปะทะแบบนี้ แต่ไทยกับกัมพูชาจะมีดาวมุมนี้ จากที่ฟ้าดูดวงดาวแต่ละประเทศนะคะ ว่าทำไมถึงไม่ปะทะกับไทยนะคะ เช่นถ้าเป็นของลาวนะคะ ลาวเขาจะเป็นธาตุน้ำนะคะ แต่ไทยจะเป็นธาตุไฟ เพราะเราเป็นราศีเมษใช่ไหม ของเราเป็นธาตุไฟ มันก็จะเกิดเป็นไออุ่น มันจะเข้ากันได้ดี ถ้าเป็นมาเลเซีย เขาจะเป็นธาตุลมผสมกับน้ำ ก็จะปรับตัวกับธาตุไฟได้ดี พม่าเนี่ยจะเป็นธาตุดินหนัก แต่จะเป็นดินที่สถิต จะเป็นการปะทะน้อยแต่จะดื้อ ส่วนดวงของกัมพูชานะคะ จะเป็นดวงของดินแข็ง ปะทะกับธาตุไฟของไทยได้โดยตรงเลย มันก็เลยจะเป็นเหตุแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ แล้วเหตุตึงเครียดรอบนี้นะคะ จะจบเมื่อไหร่และจะจบยังไง ฟ้าลองมาอ่านดวงดาวให้เพื่อนๆฟังนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เอาครั้งนี้ก่อนนะคะ ครั้งนี้จะสงบลงเพราะคนกลางค่ะ ไม่ได้สงบลงเพราะว่ารัฐกับรัฐ หรือว่าเราไปรบเขาจนชนะแล้วเขาสยบยอมนะคะ เราจะสงบศึกกับกัมพูชาได้เพราะคนกลาง ฟ้าเน้นไปที่การทูตหรือ ประเทศมหาอำนาจนะคะ จะไม่ใช่เพราะไทยกับกัมพูชายอมกันเองโดยตรงในทันที เพราะดาวพฤหัสจรในช่วงนี้จะทำมุมที่ เรียกว่าเป็นมุมที่เกิดขึ้นเวลาที่มีบุคคลที่3หรือองค์กรภายนอก เข้ามากำกับเจรจาหรือกดให้ทั้งสองฝ่ายลดความรุนแรงหรือร้อนแรงลง เพราะดาวพฤหัสเนี่ยคือดาวของความยุติธรรม ดาวกฎหมายดาวการทูตนะคะ และเป็นกรอบระเบียบระหว่างประเทศ ดังนั้นการสงบในรอบนี้จะมาจากการคุย ผ่านคนกลางหรือองค์กรระดับภูมิภาค มากกว่าจะเป็นการยอมกันเองโดยตรง และอีกอย่างหนึ่งคือดาวเสาร์ที่กดดวงทั้งสองประเทศนะคะ ทั้งไทยแล้วก็กัมพูชา ดาวเสาร์เนี่ยทำให้มีพลังแบบหยุดก่อน ไม่งั้นจะเจ็บทั้งคู่ ประมาณนี้เหมือนการปรามนะคะ สองพลังนี้รวมกันทำให้ไทยกับกัมพูชาต้องชะลอ ต้องหยุดพัก และเปิดทางให้การเจรจาระดับสูงกว่า ขึ้นมาคุยนะคะ จากที่ฟ้าเห็นนะคะ ฟ้าเห็นมหาอำนาจมากกว่านะคะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวกดดันและทำให้ทุกอย่างมันสงบลง แต่มันจะไม่สงบทันทีนะคะ มันจะค่อยๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรอบนี้แม้จะมีเหตุรุนแรง แต่จะไม่นำไปสู่สงคราม เพราะมีแรงภายนอกที่ใหญ่กว่า คอยคุมไม่ให้ลุกลามนะคะ แล้วอนาคตอันใกล้จะเป็นยังไง ไทยกับกัมพูชายังจะปะทะกันอีกไหม ปะทะอีกเมื่อไหร่ เรามาลองอ่านดวงดาวกันนะคะ จากแรงดาวทั้งหมดที่ฟ้าอ่านนะคะ อันนี้เอาเป็นภาพรวมนะคะ อันนี้ไม่ใช่การฟันธงนะคะ เป็นแค่แนวโน้มเท่านั้นนะคะ จากที่ฟ้าดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีการประทะนะคะ จะไม่ถึงขั้นสงครามใหญ่ ดาวยังไม่แรงถึงขั้นจะทำให้เกิดสงครามนะคะ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการประทะครั้งไหนก็แล้วแต่ แต่จะมีการปะทะเล็กๆอีกไหม มีค่ะ แต่เป็นประปราย โดยเฉพาะช่วง 10 ถึง 14 วันต่อจากนี้ เพราะดาวอังคารกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดที่อ่อนไหวนะคะ และอีกประมาณ 4-5 สัปดาห์ จากนั้นไปนะคะ ความตึงเครียด หลักๆก็จะเริ่มคลายลง จะสงบชัดเจนมากขึ้นช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายนของปีหน้า และจะกลับมาปะทะกันอีกช่วงเดือนตุลาของปีหน้าถึงเดือนกุมภา ต้นปีพ.ศ. 2570 นะคะ เดือนกุมภาจะกลับมาปะทะอีก ระยะยาวในอีก 5-7 ปีนะคะ ไทยกับกัมพูชา ต้องเรียกว่าเป็นคู่กรรมนักรบนะคะ ในเชิงโหราศาสตร์นะ เราเป็นคู่กรรมกันนะคะ ยังไงเราก็จะต้องปะทะกันอยู่แบบนี้แหละร่ำไปนะคะ และอาจจะมีเหตุปะทะรอบใหม่ขึ้นมาอีกหลังจากเดือนกุมภา ปี 2027 นะคะ จะมีเกิดขึ้นอีกปีพ.ศ. 2030 ถึง 2031 นะคะ อันนี้เป็นคริสตศักราชนะคะ เพราะดาวมฤตยูจะกลับมากดดวงเมืองไทยอีกครั้งช่วงนั้นนะคะ แต่ก็ยังจะเป็นลักษณะ การเกิดขึ้นฉับพลัน ไม่ใช่สงครามอีกเหมือนเดิม ทั้งหมดนี้นะคะคือภาพรวมเป็นภาวะของดวงดาวนะคะ ไม่ใช่การเข้าข้างชาติใดชาติหนึ่ง แต่เป็นการอ่านพฤติกรรมของดาวที่ส่งผลต่อรัฐ ต่อกองทัพและการเจรจานะคะ เพราะฉะนั้นความขัดแย้งของไทยกัมพูชาจะไม่มีวันจบที่รุ่นไหน เพราะมันจะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ มันจะเงียบไปสงบไป และอยู่ดีๆมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก แล้วก็จะรุนแรงนิดนึง แล้วก็จะเงียบลงไปอีก แล้วสักพักก็จะเกิดขึ้นมาอีก และจะเกิดขึ้นจากระดับผู้ปฏิบัติการ ไม่ใช่ผู้นำนะคะ ฟ้าย้ำ และทุกครั้งเวลามันจะสงบ มันจะมีคนกลางเข้ามาทำให้สงบ ไทยกับกัมพูชาจะไม่มีดาวที่บอกว่าจะยอมกันเอง มันถึงต้องปะทะกันอยู่แบบนี้ร่ำไปนะคะ เพราะว่าดวงของเรากับกัมพูชานะคะ มันมีกรรมการรบร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ในมุมของดวงดาวที่ฟ้าอ่านนะคะ ไม่ต้องเชื่อฟ้า 100% นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ เข้าใจความเป็นไปของการปะทะระหว่างประเทศเรากับประเทศกัมพูชานะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีสตินะคะ ไม่ต้องหวาดกลัวจนเกินจริง และไม่เผลอถูกชักนำให้เกิดการเกลียดชังชาติใดชาติหนึ่ง หรือคลั่งชาติจนเกินไปนะคะ โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ แต่เป็นอีกมุมที่ช่วยให้เรามองเห็นโลกแบบมีเหตุผลเชิงสถิติมากขึ้น และรู้ว่าบางเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากจังหวะอะไร ไม่ใช่ความตั้งใจร้ายของใครคนใดคนหนึ่งจากผู้นำคนใดคนหนึ่งหรือ ชาติใดชาติหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแนววิเคราะห์การอ่านแนวโน้มดวงดาวแบบนี้นะคะ ฟ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี